คันปากอยากเล่าทำ IF แล้วทำยังไงให้ผอม จะบอกงี้เธอว่า ก่อนที่ฉันจะลงมือ วางแผนเมนูอาหารหรือทำ IF อะไรก็แล้วแต่ ฉันปรับ mindset เธอ ถ้า mindset ถูกนะ การกระทำเราอ่ะ มันก็จะล้อไปกับผลลัพธ์ มันจะถูก มันจะง่าย ไอความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยทำไมฉันต้องอดกินขนม ไม่มีอยู่ในหัวเลยเธอ ไม่มีเลย เพราะว่าเรารู้กลไกการทำงานของร่างกาย เรารู้ว่า โอ้ เรากินน้ำตาลปุ๊บเนี่ยร่างกายเราอักเสบง่าย แน่นอนต่อให้ฉันเคยชอบขนมแค่ไหน ฉันก็ไม่ได้มาตักน้ำตาลกินเป็นช้อนๆ แต่ว่าน้ำตาลที่เรากินกันเนี่ย มันจะอยู่ในรูปแบบของขนม คุกกี้โดนัทอะไรพวกนี้นึกออกมะโดนัทมีอะไรอะแป้งขัดสี น้ำตาล เนยมาการีนอะไรก็ว่ากันไป แถมเอาไปทอดอีกเนี่ย อย่างเรากินเข้าไปเนี่ยโหอร่อย ฟินมาก แต่แบบอ่ะ มันก็กระตุ้นการอักเสบของร่างกาย แล้วก็ลดการทำงานระบบเผาผลาญ ของหวานทุกชนิดลดการทำงานระบบเผาผลาญอยู่แล้วเธอ เรารู้แบบนี้ปุ๊บเราก็เฮ้ยไม่เอา เราไม่กิน แล้วที่สำคัญฉันไม่เคยหลุดช่วง fast ฉันหลุดวันแรกวันเดียว วันแรกของการลดน้ำหนักวันเดียวเท่านั้น ฉันจำได้ไม่ลืมเลือน หลังจากนั้นมาฉันไม่หลุดอีกเลยเธอในช่วง fast แล้วก็ที่ฉันทำมาก็คือไม่กินหลัง6 โมงเย็น ไม่กิน หัวได้ตีนขาดไม่กินจ้า ฉันพยายามขยับร่างกายบ่อยๆ แต่ฉันก็ขยับได้แบบเปาะแปะเธอนะ เพราะว่ากระดูกที่นิ้วเท้าฉันแตกเธอฉันก็ขยับมากไม่ได้นะจ๊ะ นี่คือผลว่าทำไมฉันออกกำลังกายไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่ฉันทำมาเลยเธอ ฉันกินเยอะมาก ฉันไม่กินน้อย ฉันไม่กินแบบบางๆ อกไก่ชิ้นหนึ่งผักหย่อมหนึ่งไม่มีเธอ ผักเดี๋ยวฉันกินวันละครึ่งโลเธอ และโปรไบโอติกพรีไบโอติกฉันไม่เคยขาด แต่ฉันกินจากอาหารนะจ๊ะ ฉันกินพวกแบบกิมจิโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้ ตัวที่ฉันกินเสริมจะมีพวกวิตามินเท่านั้น วิตามินดี แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม อะไรอย่างเงี้ย ต้องกินเธอ บีร็อกค่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ปะ ลดความเสี่ยงในส่วนของผมร่วง เพราะว่า IF เนี่ยมันลดค่อนข้างไว ถามฉันนะ ฉัน fail จากการลดน้ำหนักมาแบบร้อยครั้งพันครั้งแล้วเธอ ครั้งนี้ใช้เวลาแค่9 เดือนเธอ เหมือนท้องเด็กคนนึงอะแป๊บเดียวฉันได้เปลี่ยนหุ่นเธอเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราอยากผอมด้วย IF จริงๆเนี่ย ฉันบอกเลยนะจ๊ะ มาดูช่อง Life GO LEAN เอาไว้ แล้วก็มาเอาความรู้เทคนิคดีที่ฉันแปะโป้งเอาไว้ให้เนาะ ลองเอาไปปรับใช้ดูเธอ คนหลายร้อยคนเขาลงกันมาแล้วเธอ แชร์ด้วยแชร์ด้วย